พระเจ้าจะปกป้องคุ้มภัยท่าน องค์พระเจ้าแห่งอิสราเอลจะไม่หลับสนิทหรือนิทรา ภัยจะไม่มาที่ข้างขวามือของท่าน พระองค์จะเป็นโล่ล้อมกำบังของท่าน เพราะท่านเป็นลูกที่พระเจ้าทรงไถ่มาพระองค์จะลืมผู้หญิงจะลืมบุตรในอกของนางได้หรือ มีหรือพระเจ้าจะทรงอธรรมและลืมบุตรของพระองค์ได้ ชิกุลาบาบาพี่ต้องลองด้วยความเชื่อด้วยกัน พระองค์จะช่วยกู้ท่าน ช่วยเหลือท่าน ชีลาบาบาบา นิทา ของพระองค์พระองค์เป็นที่กำบัง พระองค์เป็นที่กำบัง โอบล้อมชีวิตของข้า ด้วยเพลง ทรงโปรดกู้ดวงใจ เมื่อยามข้าอาจมีโพยภัยข้าบ่เชื่อวางใจ ขอพึ่งในพระองค์ข้าจะอวดว่าข้าเข้มแข็ง ข้าจะอวดว่าข้า เข้มแข็ง โดยฤทธา ของพระองค์ พระองค์เป็นที่กำบัง โอบล้อมชีวิตของข้า ด้วยเพลงบรรเลงในใจ เรียกยามที่ข้ามีโพยภัยข้าว่าเชื่อวาง <laughs> ขอพึ่งในพระองค์ I will say I'm strong. ข้าจะอวดว่าข้า เข้มแข็ง โดยฤทธา ของพระองค์เป็นที่ ความล้ มชีวิตของข้า ด้วยบทเพลงบรรเลงในใจ เมื่อยามข้ามีโพยภัย เชื่อวางใจ ตอนนี้ท่านอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า พระองค์กล่อมท่าน อยู่ในอ้อมกอดของพ่อของท่าน ไม่ต้องกลัวอะไร พระองค์เป็นที่กำบัง โอบล้อมชีวิตของข้า เพื่อบทเพลงบรรเลงในใจ เมื่อยามที่ข้ามีโพยภัย วางใจ ขอเพื่อในพระองค์ข้าจะอวดว่าข้า เข้มแข็ง โดยฤทธา ของพระองค์ ข้าพเจ้าเห็นภาพเด็กเล็กๆคนหนึ่งกำลังหลงทางอยู่ในห้างสรรพสินค้า เขามองซ้ายแล้วมองขวา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ก็พลัดหลงจากพ่อแม่ของเขา ในช่วงเวลานั้นเขาสับสน และหวาดกลัว เขาจำอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไง ทันใดนั้นเขาก็ร้องไห้ออกมา เสียงอันดังแล้วบอกว่า พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน และในเวลาอันสั้นนั้น คุณพ่อเขาก็วิ่งเข้ามา แล้วโอบกอดเขาไว้ บอกว่าอย่ากลัวเลยลูก เราจะไม่ เราเป็น พ่อของเจ้า เรารักเจ้าดังแก้วตาดวงใจ <laughs> พี่น้องหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ท่านสับสน และไม่รู้ท่านจะไปยังไง ท่านไม่รู้ท่านจะดำเนินชีวิตยังไง จะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ยังไง ข้าพเจ้าบอกท่านว่า ให้ร้องเรียกพระนามของพระบิดาของท่าน พระเจ้าจะช่วยกู้ท่าน พระองค์จะอยู่กับท่าน พระองค์จะโอบกอดท่าน จะไม่มีใครมาทำร้ายท่านได้ พระเจ้าจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาทำร้ายลูกของพระองค์ได้ ท่านคิดไปได้ยังไงว่าท่านอยู่คนเดียว ท่านคิดไปได้ยังไงว่าท่านไม่มีพ่อ ท่านคิดไปได้ยังไงว่าท่านจะล้มเหลว พระเจ้าอยู่กับท่าน พี่น้องทำเพลงนี้ด้วยกัน โอ้ข้าจะเชื่อ วางใจ พี่น้องร้องเป็นคำอธิษฐานด้วยกัน ว่าข้า เข้มแข็ง โดยฤทธา ของพระองค์พระองค์ พระองค์เป็นที่กำบัง โอบล้อมชีวิตของข้า ด้วยเพลง ทรงโปรดกู้ดวงใจ เมื่อยามข้าอาจมีโพยภัย วางใจ ขอพึ่งในพระองค์ ข้าจะอวดว่าข้า เข้มแข็ง โดยฤทธา ของพระองค์พระองค์เป็นที่ กำบัง โอบล้อ ชีวิตของข้า ด้วยเหมือน เพลงกันเลงในใจ เมื่อข้า มีป่วยภัย สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู เชื่อละบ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 ะ จะกลัวอะไรพระองค์เจ้าข้า ดวงใจ สรรเสริญพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคุณความรักที่พระเจ้ามีต่อลูก ลูกไม่เคยขัดสนสิ่งดีสิ่งใดเลย พระเจ้าทรงอยู่ด้วย พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา สรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ พระองค์สรรเสริญพระองค์ ความกลัว หายไป ไม่มี อะไร ที่ข้า ต้องกลัว ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ กับข้า ข้านั้นจะ วางใจ สิ่งเดียวที่พระเจ้าบอกกับโยชูวา ก่อนที่จะต้องขึ้นทำหน้าที่สำคัญแทนโมเสสนั่นก็คือว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พระเยซูทรงให้พระมหาบัญชาว่าฤทธิอำนาจทั้งสิ้นในโลกนี้ก็ดีในสวรรค์ก็ดีได้มอบไว้แก่เราแล้ว พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พระเจ้าอยู่กับเราพี่น้อง ท่านไม่มีแต่พระเจ้ามี ท่านทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ อาเมนขอบคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการนมัสการในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนที่มาร่วมนมัสการออนไลน์ แล้วในห้องประชุม ขอพระองค์ทรงเป็นโล่กำบังของเขา เขาจะไม่ต้องกังวลสิ่งใด เพราะพระเจ้าอยู่กับเขา ปัญหาก็เล็กน้อย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนเต็มล้นด้วยพระสิริในวันนี้ กลับบ้านไปด้วยความชื่นชม ขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า อาเมน วาง ข้าจะเชื่อวางใจ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องออนไลน์นะครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ